สวัสดีครับ วันนี้ผมแบงค์ Geyemusic นะครับ จะมา รีวิวเมโลเดียนของ Wisdom นะครับ ตัวใหม่ปี 2017 นะครับ ตัวนี้มีความแตกต่างและพิเศษยังไง สำหรับรุ่นเก่าๆนะครับ มีน้องๆ หนูๆ หลายคนบ่นว่า ตรงฐานรองตรงนี้ เอาไปวางเวลาใช้เรียนบนโต๊ะที่เป็นไม่ว่าจะเป็นไม้ หรือว่าเป็นโต๊ะหินอ่อน มันจะลื่นเวลาเป่าไม่ได้จับแล้วมันจะลื่นไถลใช่ไหมครับ ตัวนี้ครับผม Wisdom ของเราพัฒนามา เป็นมียางโฟมนะครับ รอง ให้ตรงนี้เพื่อที่มันจะไม่ลื่นไถลแบบนี้ครับ นี่ครับเห็นไหม เขย่าจนโต๊ะโยกแล้วก็ยังไม่เลื่อนนะครับ แล้วก็ต่างจากยี่ห้ออื่นในท้องตลาดนะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูในท้องตลาดทั่วไป ที่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับก็คือนี่ครับผม อันนี้ยี่ห้ออื่นในท้องตลาดนะครับ เห็นไหมครับ แตกต่างยังไง เวลาวางปุ๊บ นะครับ เวลากดเล่นลื่นไถลนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ผมจะมีมาให้ในกล่อง แต่ว่าน้องๆหนูๆต้องเอาไปติดกันเองนะครับ เป็นยางโฟมรองตรงนี้เนาะอันนี้เป็นยี่ห้ออื่นนะครับ ไม่มี Wisdom ของเรานะครับ นี่ครับผมมียางโฟมรอง ไม่ลื่นไถลแน่นอนครับ ขอบคุณครับ